ไม่ใช่วัดนู้นว่ะพี่ขาวนึกว่าวัด
มาพี่อัดวิดีโอฮะ
ไปทางนู้นดิ
ปานถ้ำน้ำย้อยน่ะ
เอาปิดประตู
เอานิ้วถ่ายรูปเร็วๆน้องนิวออกมา
จะพากันไปวัดถ้ำป่าน้ำย้อยนะคะ แต่พอดีมาเห็นบรรยากาศตรงนี้เป็นเขื่อนห้วยทานะคะ สวยมาก ดูศาลาศาลา เหมือนศาลาโบราณ
วายไปเด็กตึกของหนูโกน
ประยุกต์
นี่แหละจำได้ไหม
ตุ๊กผอมอ่ะตุ๊ก
พอไม่เตะอิงอิง
อ่าอ่ารีวิวบรรยากาศอุ้ยทำไมสวยขนาดนี้
มารีวิว มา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 
เขื่อนอะไรคะ
มาเด้อ เขื่อนห้วยทาค่ะ
อ๋อ สวยมากสวยมาก
มามาชมขวนห้วยทาเด้อค่ะเด้อ
โอเค
อ๋อนุ่มขาว
อำเภอขุนหาญ
จังหวัดศรีสะเกษ
ตำบลอะไรอะคะ
ตำบลบักดอง เนี่ยนี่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 มา
เขื่อนห้วยทานะคะเขื่อนห้วยทาตำบล
ไหนไหนไหน มาดูควายนอนตึก
ตำบลบักดอง อำเภอขุนหาญ
ควายนอนตึก
จังหวัดศรีสะเกษ
ควายนอนตึกแล้วๆมาดูควายนอนตึก
โอ้ยบรรยากาศสวยมากค่ะท่านผู้ชม โอ้ มีควายด้วย
มีควายด้วย
ซูมควายซูมควาย
คือแม่เมืองอะไรนี่
อืม
วัดนั่นแหละวัดลูกแต่ไม่ไม่รู้ว่าวัด
อืม สวยสวย
อันนี้ใช่เรียกวัดที่เราไปหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
มีเรือด้วย มีเรือ น้องนิวมาดูหนูมีเรือ อู้บรรยากาศสวยมากอ่ะเนี่ย
ถ้าตกลงไปก็ตาย ใช่ไหมแม่ขาว
โน่นมีวัดด้วยนะตุ๊กวัดอะไรนะตุ๊ก
นั่นแหละหนูไม่รู้ บสันทัตึกวิเจ้านาบางขาววิจะมีโขดหินอยู่ตรงนี้
อืม
ใหญ่ แล้วจะมีเรือมาจอด
อืม
เนี่ยโขดหินมันอยู่ตรงช่วงนี้แหละ
โอ้โห อยู่ขุนหาญแต่เราไม่รู้เลยว่ามีสถานที่สวยงามขนาดนี้ มาเด้อท่านผู้ชม ขุนหาญก็มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายเด้อจ้ะ
มีจระเข้ด้วย
ใช่ไหมคะ
หน้าหอจระเข้สว่าง
เส้นทางบอกเส้นทางหน่อยตุ๊กตุ๊กบอกเส้นทางท่านผู้ชมหน่อย
จ๋า
มาจาก
แน่ระวังเครียดด้วยมะขาว
โอเคจ้ะ
มาจากขุนหาญนะคะ แล้วก็มาเส้นทางสำโรงเกียรติ พอมาถึงสามแยกบ้านตาเสร็จก็เลี้ยวขวาค่ะมาเรื่อยๆแล้วก็จะเจอเลี้ยวขวาคุณผี
เลี้ยวซ้าย มาจากมาจาก
มาจาก
อำเภอขุนหาญตลาด
มาจากอำเภอคุณมาจากมาจากขุนหาญ
อืม เลยบ้านบักดองมาก็จะเป็นบ้านตาเสร็จ
มา ใช่
บ้านตาเสร็จก็จะมีสามแยกสามแยกตาเสร็จเลี้ยวซ้าย
ใช่ใช่ สามแยก เลี้ยวซ้ายถามขาว
ใช่
ไปยืน
บรรยากาศธรรมชาติมาก ๆ